วันพฤหัสที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันยี่สิบห้า ในบูชาขอบพระคุณในวันนี้พ่อถวายบูชาในภาคบ่ายนะครับ ในช่วงเช้านั้นมีพิธีปลงศพนะครับ ต้องขออภัยด้วยที่ส่งข้อคิดข้อรำพึงสำหรับวันนี้ มาช้าสักหน่อย ในวันนี้พระศาสนาจักรคาทอลิก ระลึกถึง นักบุญ ซิกตุส ที่สองพระสันตะปาปานะครับ และเพื่อนมรณสักขี อยู่ในศตวรรษที่สามนะครับ และดูว่าไกลจากเรามากทีเดียว แต่ว่า นักบุญ ซิกตุส ที่สองพระสันตะปาปานั้น ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจมากทีเดียวนะครับ เราคงรู้เรื่องราวประวัติศาสตร์พระศาสนาจักรสากล ก็คือพระศาสนาจักรมาตั้ง รกรากอยู่ที่ ใจกลางกรุงโรมนะครับ โดยอัครสาวกเปโตร เพราะว่าวันนี้พระวรสารก็มาจากแมทธิวบทที่สิบหกนั่นเองที่ พระเยซูเจ้าได้มอบอำนาจให้กับเซนต์ปีเตอร์หรือว่านักบุญเปโตรได้เปลี่ยนชื่อจากซีมอนมาเป็นเปโตรซึ่งแปลว่าศิลา และพระองค์ก็ได้ตรัสไว้ว่าบนศิลานี้เราจะตั้งศาสนาจักรของเรา ไว้ และศัตรูนรกจะไม่มีชัยชนะเหนือศิลาก้อนนี้ก็คือศาสนาจักรนั่นเอง แต่วันนี้เราก็เห็นว่า ในประวัติศาสตร์พระศาสนาจักรตั้งแต่ปีคศ หกสิบสี่ นั่นก็คือในยุคของ จักรพรรดิเนโร แห่ง กรุงโรม ก็เบียดเบียนศาสนา ก็ต้องการ เรียกว่ากำจัดคริสตชนในยุคแรก แล้วก็มีการเผาบ้านเผาเมืองสมัยนั้นมากมาย เรื่องราวก็ดำเนินต่อมานะครับ ทุกยุคทุกสมัย จักรพรรดิทุกพระองค์ในยุคแรกนั้น ก็ เรียกว่า ฆ่าบรรดาคริสตชน และผู้นำคริสตชนจำนวนมากทีเดียวนะครับ เรื่อยมาวันนี้จนถึงปีคศ สองร้อยห้าสิบแปด ที่ บรรดาคริสตชนในยุคแรกๆก็ต้องหลบหลบซ่อนซ่อน และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคนั้น ก็มีการขุดเรียกว่าอุโมงค์ใต้ดิน ที่เราเรียกว่า กาตาคอม นะครับปัจจุบันก็ยังอยู่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ เจริญชีวิตของพวกคริสตชนหลบหลบซ่อนซ่อนใต้ดิน แล้วก็ตายแล้วก็ฝังที่ข้างในนั้นเลยนะครับ ทีนี้เรื่องราวก็มาถึง พระสันตะปาปายุคนั้นก็คือซิกสตุส ที่สองเนี่ยท่าน ตามตำนานก็บอกว่าเป็นชาวกรีกนะครับ และเป็นพระสันตะปาปาในช่วงสั้นๆไม่ถึงหนึ่งปี หรือเกือบหนึ่งปี และในปีนั้นเอง ท่านก็พยายามที่จะ สะสางปัญหาต่างๆมากมายทีเดียว นะครับ แล้วก็ ในช่วงนั้น มีคนที่ทิ้งศาสนาไปมาก หมายถึงว่าสอนผิดๆหรือ กลัวการเบียดเบียน ก็เลย ละทิ้งศาสนาคริสต์นะครับ และกลุ่มนี้เราเรียกพวก เล็บซี พวกเล็บซีก็คือ พวกที่เรียกว่าทิ้งศาสนาไป และวันหนึ่งก็ กลับใจเปลี่ยนความคิดอยากจะกลับเข้ามา ฉะนั้นกฎเกณฑ์ศาสนาจักรในยุคแรกก็ เคร่งครัดมากทีเดียว หมายถึง ไม่ให้กลับมาหลายคนนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ในสมัยนั้นของพระศาสนาจักรเขาก็ไม่อนุญาต ให้กลับมา หรือถ้าจะกลับมาก็ต้อง กลับใจใช้โทษบาปอย่างจริงจัง และต้องรับศีลล้างบาปใหม่ นี่แหละครับจึงเป็นเรียกว่า เรื่องราวเทววิทยาคำถามจึงมีอยู่ว่า เขาต้องล้างบาปใหม่หรือไม่ อันนี้จึงเป็นปัญหาขัดแย้งรุนแรงในสมัยนั้น พระสันตะปาปาซิกตุสนี่ จึงตัดสินพระทัยว่า ขอให้กลับใจจริงๆเพราะว่าพระเจ้านั้นคือองค์เมตตา และต้อนรับคนบาปทุกคนให้กลับมาใหม่ได้ โดยไม่ต้องรับศีลล้างบาปใหม่ นี่แหละครับจึงเป็น ประเด็นกลุ่มนี้ที่เรียกว่าเล็บซี จึงสามารถกลับเข้ามาใหม่ได้ นะครับ ก็มาคิดถึงในยุคปัจจุบันโดยเฉพาะปีนี้ เป็นปีศักดิ์สิทธิ์ ที่พระศาสนาจักร ได้ประกาศหัวข้อไว้ ว่าเป็นปีแห่งความหวัง ฉะนั้นปีศักดิ์สิทธิ์จึงเป็นโอกาสที่จะยกหนี้ยกหนี้ในที่นี้หมายถึง ยกบาปทั้งหลายทั้งปวงที่หลายคนคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ แต่ว่าสำหรับพระเมตตายิ่งใหญ่ของพระเป็นเจ้าก็เป็นไปได้เสมอนะครับถ้าเรากลับใจอย่างแท้จริง เราต้องไตร่ตรองเรื่องนี้นะครับฉะนั้นขอให้กำลังใจพวกเราทุกคนที่เป็นคนบาป เราก็ไปชวนเชิญหลายคนยังเข้าใจผิดบางคนคิดว่า มีบาปมากมายคงกลับมาไม่ได้แล้วก็ไม่อยากกลับก็คือไม่อยากกลับใจก็มี ฉะนั้นเราจะทำอย่างไรดี ที่จะให้โอกาสปีศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเหลือเวลาอีกไม่กี่เดือนนะครับอีก ห้าหก เดือนเราก็จะจบปีศักดิ์สิทธิ์แล้ว ปีนี้จึงน่าจะเป็นโอกาสที่จะฟังเทศน์ฟังธรรมและหาโอกาส ที่จะทำสิ่งที่ถูกต้องอะไรที่มันผิดพลาดไป เราก็เริ่มต้นกันใหม่นะครับดุจเดียวกับที่พระสันตะปาปา ซิกตุสที่สองเนี่ยพระองค์ใช้อำนาจ อย่างสูงสุดในการที่จะแสดงความเมตตา ของพระเป็นเจ้าต่อประชากรของพระองค์ นะครับ แต่เรื่องราวก็เกิดขึ้นเพราะว่าในยุคนั้นพระศาสนาจักรก็ มี สิ่งต่างๆมากมายมีทรัพย์สินเงินทองมากนะครับในยุคนั้น ก็ คนที่บริหาร ก็จะเป็นเขาเรียกว่าสังฆานุกรหรือว่าดีอาโกโน ในยุคนั้นคนที่จะ ทำการบริหารจริงๆเรื่องทรัพย์สิน จึงเป็นบรรดาสังฆานุกรพระสันตะปาซิกตุสนั้น ก็มีสังฆานุกรที่สำคัญในยุคของพระองค์ ที่เป็นมือขวาและมือซ้ายที่ช่วย พันธกิจของพระองค์อยู่เจ็ดท่านด้วยกัน นะครับ และทั้งเจ็ดท่านนั้นก็ทำงานอย่างแข็งขันพ่อก็จะไม่เอ่ยชื่อก็แล้วกันนะครับ และ ในช่วงนั้น ก็หลบหลบซ่อนๆเหมือนกัน ในยุคของจักรพรรดิวาเรเรียนหรือว่าวาเรลิอุสนั้น ก็เบียดเบียน และต้องการที่จะฆ่าผู้นำศาสนาจักร แม้ตัวพระสันตะปาเองเวลาถวายมิสซาก็ต้องหลบหลบซ่อนๆก็ต้องไปที่กาตาคอมหรือว่าอุโมงค์ใต้ดิน และวันหนึ่งก็ไปที่นั่น ร่วมกับบรรดาสังฆานุกรนะครับ เจ็ดองค์ ก็ไป แต่ผลปรากฏว่า เรื่องนี้เรียกว่า ข่าวการพระสันตะปาปาไปถวายมิสซา สำหรับคริสตชนนั้น ก็ล่วงรู้ ไปถึงทหารโรมัน ล่วงรู้ไปถึงจักรพรรดิ จักรพรรดิจึงสั่งให้ประหารชีวิต ก็เลยบุกเข้าไปที่กาตาคอม และก็ได้ฆ่าพระสันตะปาปา และผู้ที่ติดตามก็คือสังฆานุกร สังฆานุกรมีเจ็ด แต่เขาฆ่าหกคนเหลือไว้หนึ่งคน และคนที่เหลือนั้นชื่อสังฆานุกรลอเรนซ์นะครับที่เราจะ เรียกว่าระลึกถึงในวันที่สิบที่จะถึงนี้ ฉะนั้นเราก็แปลกใจทำไมละไว้หนึ่งคน นะครับทั้งทั้งที่ลอเรนซ์ก็ภักดีอยากจะตายไปกับ พระสันตะปาปา ซิกตุสด้วย แต่ว่าพวกทหารโรมันก็ไว้ชีวิต เหตุผลที่ไว้ชีวิตเพราะอะไร ก็เพราะว่าลอเรนซ์เป็น เรียกว่าหัวหน้าของบรรดาสังฆานุกรเป็นผู้ดูแล ทรัพย์สิน ทั้งหมดนะครับ ของพระศาสนาจักรในยุคนั้น จักรพรรดิจึงบอกเราจะไว้ชีวิตเจ้าลอเรนซ์ นะหรือลอเรนโซเนี่ยเราจะไว้ชีวิต แต่ว่าขอให้บอกมาว่า ทรัพย์สินทั้งหมดของพระศาสนาจักรนั้นอยู่ที่ใดบ้าง แล้วเราจะไว้ชีวิตลอเรนซ์ก็ตกลงตามนั้น บอกว่าจะบอกให้เขาก็เลยให้เวลาสามวัน เราเลยจึงบอกได้เลยมีจุดนัดพบกัน ว่าจะไปพบที่จุดไหนจุดไหน และช่วงนั้นลอเรนซ์ก็มาตามนัด พอมาที่นัดหมาย ผู้แทนของจักรพรรดิก็มาบอกไหน ทรัพย์สินอยู่ตรงไหน ในขณะที่ช่วงสามวันนั้นลอเรนซ์ทำอะไรครับ ก็ไปเรียก คนยากจนคนเจ็บคนป่วยคนพิการ มารวมตัวกันมากมายทีเดียวแล้วก็ชี้ให้ทหารโรมันผู้แทนจักรพรรดิบอกนี่ไง ทรัพย์สินของพระศาสนาจักร ก็คือคนพิการคนยากจนทั้งหลายทั้งปวงนี่แหละ เรื่องราวก็เป็นแบบนี้แน่นอน จักรพรรดิกริ้วมากนะครับ จึงสั่งให้ประหารลอเรนซ์ด้วย ฉะนั้นโลเรนโซหรือลอเรนซ์ก็ถูกนำไป ฆ่านำไปย่างนำไปเผาไฟ นะครับนี่เรื่องราวก็เล่ามาอย่างนี้ ฉะนั้น วันนี้จึงเป็นโอกาสที่เราระลึกถึง บรรดามรสักขี ในยุคแรกๆที่เหมือนกับเป็นเมล็ดพันธุ์ ที่ยิ่งฆ่ายิ่งหลั่งเลือดบรรดามรสักขีเหล่านี้ ก็ทำให้คริสตชนยิ่ง ศรัทธานะครับ เลื่อมใสศรัทธามากขึ้นนะครับก็คนมาเป็นคริสตชนมากขึ้น นี่แหละจึงเป็นธรรมชาติของพระศาสนาจักรที่จะต้อง ถูกทำร้ายถูกเบียดเบียน ดังที่พระเยซูเจ้าได้ สอนเราไว้ว่าไว้แล้วนะครับว่าชีวิตคริสตชนนั้น ก็ต้องแบกกางเขน ดังนั้นเราก็คิดตลอดเวลาเลยนะครับว่า กิจการข้าสาวก บทที่หนึ่งข้อแปดก็พูดถึงพระจิตเจ้าประทับอยู่กับพระศาสนาจักรตลอด ขณะเดียวกันเราไปดู กิจการข้าสาวก บทที่แปดข้อหนึ่งนะครับสลับกัน ก็บอกว่าเป็นพระอาณาจักรจะต้องถูก เบียดเบียนจึงทำให้ข่าวดียิ่งกระจายไปมากขึ้น แบบเดียวกับ พ่อนิโคลัสนะครับ ยิ่งสละชีวิตเท่าไหร่ ก็ทำให้ศาสนาจักรยิ่งเติบโตขึ้นเท่านั้น พ่อจึงอยากจะเปรียบง่ายๆถ้าเรามีต้นไม้มีดอกไม้ที่สวยงามหนึ่งดอก ถ้ามันอยู่อย่างนั้น มันก็คงจะเหี่ยวเฉาตายไป แต่เนื่องจากว่าถ้ามี พายุแรงพัดมันไป หรือว่าลมฝนพัดไปหรือว่าคนเอาไม้ไปตีมันตีต้นดอกไม้ตรงนี้นะ ทำให้ อะไรต่างๆมันก็ กระจายไป เกสรนั้นกระจายปลิวไปทั่ว นี่แหละครับเป็นลักษณะของพระศาสนาจักร เมื่อเกสรปลิวไปก็ไปตก ขึ้นงอกงามที่อื่นอีกมากมายทีเดียว นี่เป็นธรรมชาติที่เรากำลังเผชิญอยู่ ฉะนั้นวันนี้เราก็อย่าตกใจถ้าเราได้ยินเรื่องราวศาสนาจักรนั้น ก็บางทีเผชิญกับความยากลำบาก กล่าวคือชีวิตคริสตชนของเรานี่เอง ถ้าเผชิญความทุกข์ยากลำบากก็หมายความว่าถ้าเราแบกกางเขนติดตามพระเยซูคริสต์ไป เราก็ จะมีความเข้มแข็งศาสนาจักรก็เจริญงอกงามยิ่งขึ้น ในช่วงนี้นะครับน่าจะศึกษาเรียนแบบ บุญญาราศีหรือหมอสักขีชาวไทยทั้งแปดองค์ ที่สละชีวิต ถ้าเราศึกษาลึกซึ้งก็น่าจะเป็น เรียกว่าข่าวดีเป็นพยานเป็นเมล็ดพันธุ์ ที่ตกลงไปในผืนแผ่นดิน และเป็นพยานเรื่องความรักต่อพระเจ้ายืนยันความเชื่อ นะครับมากยิ่งขึ้น และวันนี้ก็บทอ่านวันนี้เราฟัง จากหนังสือกันดารวิถีต่อไปนะครับ กันดารวิถีจริงๆมีทั้งหมดสามสิบหกบทนะครับ แล้วก็เขียนโดยโมเสสในปี หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ก่อนคริสตกาลนะครับ แล้วก็เป็นพูดเรื่องราวเกี่ยวกับชาวยิวที่อยู่ในทะเลทราย แต่ในช่วงนี้เนี่ยชาวยิวก็อยู่ในทะเลก็บ่นแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีอาหารพระเจ้าก็ประทานอาหาร วันนี้เกี่ยวกับเรื่องว่าไม่มีน้ำดื่ม ก็บ่นด่าว่าโมเสสด่าว่าผู้นำ ด่าว่าอาโรน นะครับแล้ววันนี้ในเหตุการณ์ก็จริงๆก็มีโมเสสมีอาโรนมีมีเรียมแต่วันนี้มีเรียมก็ตายนะครับแล้วก็ฝังไว้ที่ดินแดนนั้นขณะเดียวกัน โมเสสก็คล้ายว่าเคยเห็นอัศจรรย์มากมายแหละครับพระเจ้าก็ทำให้ผ่าน ทุกเหตุการณ์ แต่วันนี้พระเจ้าก็บัญชาโมเสสว่า ให้ไปที่หน้าผาที่ก้อนหินใหญ่ แล้วเอาไม้เท้าไปด้วย แล้วก็อธิษฐานต่อหน้าประชากรของพระเป็นเจ้าว่า พระองค์จะเลี้ยงดูไม่ทอดทิ้ง แม้ว่าพวกนี้จะใจดื้อใจแข็ง ที่บนด่าว่าพระเจ้าตลอดเวลา โมเสสก็ ไป แล้วก็ไปหน้าก้อนหินนั้นหน้าหินผานั้น ในเรื่องก็เล่าว่า โมเสส ก็เอาไม้ ไปตีหินไปทุบหินใหญ่เลย ก็อันนี้ตีความยากเหมือนกันนะครับว่า ในสุดท้ายของบทอ่านวันนี้ก็บอกว่าที่สุด พระเจ้าก็ไม่ให้โมเสสและอาโรนเข้าในแผ่นดินพันธสัญญา ก็ไม่ทราบเพราะอะไร มีนักพระคัมภีร์หลายคนก็ตีความไปว่า โมเสสเน้นคล้ายๆกับว่า ลังเลใจ สงสัย ในความเชื่อทั้งๆที่ตัวเอง ได้รับพระพรจากพระเจ้ามากมายแล้ว แต่ทำไมยังเกิดสงสัย พระเจ้าบอกให้ยืนอยู่หน้าก้อนหินอธิษฐาน แต่โมเสสก็ ไม่มั่นใจ ใช้พละกำลังตัวเอง ก็เอาไม้เท้านั้น ไปตีก้อนหินใหญ่ นะครับก็ไม่น่าจะผิดนะครับแต่ว่าเราไม่ทราบนะครับ ว่านักพระคัมภีร์หลายคนก็ตีความอย่างนี้ ว่าอาจจะเพราะว่าเรานั้น ทั้งๆที่ได้รับพระพรได้รับ เรียกว่าพระสถานมามากมายแต่เขาเรายัง สงสัยอยู่ เราก็ไม่มั่นใจ ฤทธานุภาพสัมภานุภาพของพระเจ้า ก็เป็นไปได้นะครับ ฉะนั้นโมเสสก็เกิดก็ไม่ได้ว่าอะไรโมเสสก็ ก็ให้ประชากรพระเจ้าได้เข้าในดินแดนวันนี้เราอ่านเรื่องบทเรื่องราวบทที่ยี่สิบนะครับในหนังสือกันดารวิถี และก็พรุ่งนี้เราก็จะเริ่ม หนังสือพระคัมภีร์เล่มใหม่ก็คือเฉลยธรรมบัญญัตินะครับ ส่วนวันนี้พระวสารแมทธิวบทที่สิบหกนั้นก็เป็น ชาวคาทอลิกก็มั่นใจว่าพระเจ้าได้ ประทานผู้นำให้กับเรา ก็คือนักบุญเปโตรนะครับ ที่ได้รับกุญแจสวรรค์มีอำนาจ เป็นผู้แทนของพระเยซูคริสต์ในโลกนี้นำศาสนาจักร วันนี้เราก็ฝากศาสนาจักร ไว้กับพระองค์ด้วยนะครับ เราภาวนาด้วยกันพระราชจักรสากล และพระราชจักรท้องถิ่นของเรา ขอพระเป็นเจ้าได้ประทานผู้นำ ที่ดี ให้กับพระศาสนาจักรของเรา เรามีพระสันตะปาปา ที่ดี เรามี ผู้นำ ชุมชน แต่กระนั้นก็ตาม ก็ยังมีความจำกัด มีความเป็นมนุษย์มากมาย ก็ต้องขอพรพระเจ้าต่อไปนะครับ เราภาวนาเป็นพิเศษสำหรับขอ พระองค์ประทานผู้นำให้กับบ้านเมืองของเราด้วย ผู้นำที่เปี่ยมไปด้วยจริยธรรม วันนี้พ่อถวายบูชาขอบคุณนะครับ ตามจุดประสงค์มากมายที่พี่น้องได้ขอคำภาวนามานะครับ วันนี้ก็คิดถึง ดวงวิญญาณของจอห์นบัพติสต์เสงี่ยมวงศ์สวัสดิ์ เปาโลประสิทธิ์ อันตนประภาส มาริยาประภา และวิญญาณในไฟชำระ พ่อถวายบูชาในวันนี้ สำหรับ เทเรซา สุนิชานินประพฤตินะครับ และภาวนา สุขสำราญคณะมาเซอร์ คณะคุณครูโรงเรียนเซนต์ฟรานซิสเซเวียร์สามเสนนะครับ และจุดประสงค์อื่นๆที่พี่น้องต้องการจะภาวนา โดยเฉพาะอย่างยิ่งภาวนาสำหรับ บุคคลที่มีวันคล้ายวันเกิดในวันนี้วันที่เจ็ดสิงหาคมนะครับ และผู้ที่เกิดในเดือนสิงหาคมทุกท่าน พ่อภาวนาสำหรับคนเจ็บป่วยทุกคน นะครับ ไม่ว่าใครก็ตาม ไม่ว่าจะป่วยทางกายทางจิต ป่วยไม่ว่าจะเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่หรือว่า เป็นผู้สูงวัย พ่อวิงวอนบุญญาราศีทุกวันนะครับ วันนี้ก็ขอพระพรจากพระเป็นเจ้า ได้หลั่งไหลมายังผู้ที่ฟังเทศน์ฟังธรรมทุกๆคนด้วย ขอให้ท่านคิดสิ่งใด มุ่งมา่ปรารถนาได้ได้รับมุ่งมา่ปรารถนา ตามพระประสงค์ของพระเป็นเจ้า ในเวลาอันเหมาะสม อาเมน